สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกันว่าใคร หรือว่าลัคนาราศีใดนะคะที่มีโอกาสเฮงรวยปัง รับทรัพย์รับโชคในวันที่หนึ่งธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ เรามาเช็คกันเลยแล้วก็จะไม่ได้มีการจัดอันดับนะว่าใครเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองหรือว่าอันดับสามค่ะเราจะยกมาแล้วก็อธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าทำไมคุณถึงติดโผเป็นหนึ่งในหกลัคนาราศีที่มีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะในขณะนี้ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณได้โคจรเล็งลัคนาอยู่นะคะดาวลาภะเล็งลัคนาโชคลาภส่งตรงมายังตัวคุณอย่างแน่นอนแต่จะเป็นโชคลาภในด้านใดก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาขึ้นอยู่กับจังหวะลีลาชีวิตของแต่ละคนบางคนได้รับโชคลาภเรื่องการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคบางคนมีความโชคดีเรื่องงานเรื่องการติดต่อเจรจาค้าขายบางคนมีความโชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็แตกต่างกันไปนะคะและไม่พอเท่านั้นค่ะดาวพระราหูที่เล็งลัคนาอยู่นี้ในวันที่หนึ่งธันวาคมปีหกห้าดาวมฤตยูจะโคจรมาร่วมเล็งลัคนาราศีเกิดด้วยค่ะนั่นหมายความว่านับตั้งแต่หนึ่งธันวาหกห้าเป็นต้นไปยาวจนถึงมีนาปีหกหกเลยนะคะดาวพระราหูและดาวมฤตยูจะโคจรร่วมกันเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณอาจจะมีโชคฟลุกฟลุกอาจจะมีเรื่องราวแปลกใหม่เกิดขึ้นกับตัวคุณค่ะคุณอาจจะได้ปรับเปลี่ยนบางอย่างปรับเปลี่ยนงานปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตปรับเปลี่ยนทัศนคติแล้วก่อเกิดความโชคดีในอนาคตต่อไปก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษต้องระมัดระวังในจังหวะที่ดาวพระราหูและดาวมฤตยูเล็งลัคนาแบบนี้ต้องระมัดระวังชื่อเสียงต้องระมัดระวังคนติฉินนินทาอย่าทำอะไรออกหน้าจนเกินไประมัดระวังในเรื่องของเอกสารด้วยนะคะเพราะดาวพระราหูเองก็เล็งไปยังดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรูกัน ดาวพระพุธหมายถึงเอกสารสัญญงสัญญาการพูดการเจรจาค่ะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังการพูดระมัดระวังอารมณ์นะ อาจจะทำลายตัวคุณได้นั่นเองนะ แต่ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ การที่ดาวพระราหูโคจรร่วมกันกับดาวมฤตยูแล้วเล็งมายังเจ้าตัวยังเล็งมายังตัวคุณแบบนี้ มันมีเรื่องแปลกใหม่เกิดขึ้น มันมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น มันมีเรื่องฟลุกๆเกิดขึ้นได้ค่ะ ไม่พอเท่านั้นดาวพระจันทร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะค่ะ เขาเรียกว่าเป็นเรือนที่สิบเอ็ดนะคะ การที่ดาวพระจันทร์มาอยู่ในเรือนสิบเอ็ดถือว่าดีมากๆ ยิ่งดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ พันธุหมายถึงบ้านรถที่ดินอาคารสถานที่นะคะ หมายถึงออฟฟิศสำนักงานร้านค้า เลขที่เกี่ยวข้องกับบ้าน เลขที่เกี่ยวข้องกับรถ เลขที่เกี่ยวข้องกับอาคารสถานที่ คือพวกบ้านเลขที่ทะเบียนรถต่างๆนานานะคะ สามารถนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ และไม่พอเท่านั้น ชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่ต้องการจะซื้อบ้านซื้อรถในช่วงนี้ ก็มีความสำเร็จราบรื่นดี บางคนไม่ได้ต้องการซื้อ บางคนต้องการขาย ต้องการประกาศขาย ก็มีโอกาสที่จะขายได้นั่นเองนะคะ ในเรื่องของโชคลาภตรงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ สำหรับชาวเมษไม่อยากจะให้โฟกัสไปที่เรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเพียงอย่างเดียว ขอให้ใช้ระยะเวลาตรงนี้โฟกัสไปในเรื่องของการทำงาน การพูดการเจรจาการติดต่อประสานงานต่อรองค้าขายใดๆก็ตามแต่ที่คุณดำเนินอยู่ ก็จะมีความราบรื่นมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะก็คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคกันทุกคนกันทั่วหน้า สวัสดีค่ะ